It was like a time bomb set into motion. We knew that we were destined to explode. And if I had to pull you out of the wreckage, you know I'm never gonna let you go. We're like a time bomb, gonna lose it. Let's defuse it. Baby, we're like a time bomb, but I need it. Wouldn't have it any other
Afternoon and welcome to today's friendly.
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมอดิศรพึ่งยาและคุณวิศักดิ์นินกัดครับวันนี้บรรยายร่วมกันที่ซานติอาโกเบร์นาบิวครับบ้านของเรอัลมาดริดครับ
บรรยากาศนั้นสุดพิเศษจริงๆสำหรับทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างราชันชุดขาวครับ
เราต้องอ่านใจนะผู้ตัดสินมองเห็นการฟาวล์แล้วก็เป็นจังหวะตั้งเตะครับจังหวะรับส่งบอลครับรอเพื่อนคืนกลับมาคริสเตียโนโรนัลโด จังหวะคว้านะครับ บอลพุ่งเข้าไปครับ กาเรตเบล tackle หนักหน่วงมากครับเดียโก้ลูกาโนคริสเตียโนโรนัลโด จังหวะเข้าปะทะดูนะครับบอลหลุดอีกแล้วครับ นั่นแหละครับยิงแล้วก็เป็นลูกตรงตะข่ายของเชลซี เชลซีนำหน้าแล้วนะครับ
Goal scorer for Chelsea in the fourteenth minute, number eleven,
เนย์มา ร์ คริสเตียโนโรนัลโด ซามูเอลเอโต้ ฟิลิปลาม น่าจะเจ็บแล้วครับโอ้โหหลังจากโดนปะทะแบบนี้ เบล เขาชี้ให้เป็นฟรีคิกครับ ปะทะอย่างแข็งแกร่งมากครับมีบอลให้แย่งกันอีกแล้วคริสเตียโนโรนัลโด ออสการ์ ซามูเอลเอโต้มีพื้นที่ว่างแล้วนะครับ พวกเขาจัดการยิงประตูได้ นั่นแหละครับสองต่อศูนย์ เข้าแย่งดีครับแต่ว่าครองบอลไม่ได้ครับและเขาก็ได้บอลกลับมานะครับ แต่วันนี้ฟิลิปลามตัดบอล เบล ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิกตรงนี้ครับ พวกเขาชอบผ่านบอลแบบนี้ครับป้องกันได้ดีมากนะครับเสียบอลไปแล้วเขาก็แย่งคืนกลับมาได้ครับคริสเตียโนโรนัลโด เวนรูนี่ สองคนนี้เล่นเข้าขากันจริงๆต้องครองบอลครับตอนนี้ ออสการ์คริสเตียโนโรนัลโด สัมผัสบอลได้ดีครับ โอ้โหโอ้เชื่อหรือไม่ครับได้อีกหนึ่งลูกแล้วครับเอายิงประตูที่สองในเกมนี้นะครับถือโอกาสได้ดี
เป็นประตูที่สุดยอด มาพร้อมกับการผ่านบอลที่แม่นยำจริงๆ
เป็นครึ่งแรกที่แสดงให้เห็นว่าเชลซีนั้นท็อปฟอร์มเนย์มาร์ นี่ของจริงเลยนะครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ ตรงนี้มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับ ยิงได้เยี่ยมนะแล้วครับเขาทำได้ครับอีกหนึ่งลูกฟอร์มเยี่ยมจบก็ยอดครับนี่คือวันของเชลซีครับ
เป็นชัยชนะของพวกเขาอีกต่างหากครับ
ทีมนี้แข็งแกร่งมากครับดูผลงานการแข่งขันก็รู้ครับกาเรตเบล เนย์มาร์ เป็นการป้องกันชั้นยอดครับในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้ครับถ้าผ่านไปได้นี่เจอปัญหาแน่นอนครับอีกหนึ่งนาทีครับในช่วงทดเวลาคริสเตียโนโรนัลโดออสการ์ โอ้โห พักครึ่งแล้วนะครับเชลซีสนุกกันใหญ่ครับแน่นอนหมดครึ่งแรกแล้วนะครับครองบอลอยู่ฝั่งเดียวเลยครับตลอด สี่สิบห้า นาที
พวกเขาดูเหนือชั้นเอามากๆและก็นำอย่างสบายหายห่วงนี่คือความแตกต่างกันนะครับ
กองหลังเข้ามาแล้วนะครับแล้วตัดบอลได้ครับ ทำได้ดีสำหรับทีมของเขาเขาหนีไปได้ครับและนี่ก็เป็นประตูที่สองแล้วนะครับเขายิงคนเดียวสองประตูหยุดเขายากมากๆครับ
โอ้โหเป็นฟุตบอลที่น่ากลัวเหลือเกินและเขาก็ไม่ได้ทำให้เสียโอกาสในครั้งนี้
ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทีมนี้ทำอะไรอยู่ครับ ฟิลิปลาม เบล โอ้โหปะทะกันได้ดีครับแต่สุดท้ายก็เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งกว่านะครับใช้ร่างกายเข้าสู้นะครับนั่นแหละครับแข็งแกร่งมากๆการป้องกันจังหวะนี้ ลอยส์ เบล เดโก้ลูกาโน่ได้โอกาสแล้วครับตอนนี้ เอาละครับเป็นโอกาสครับ เคลียร์ได้ดีมาก เป็นลูกทุ่มอย่างแน่นอนครับ เวนรูนี่ อือหือหยุดได้ดีครับเข้าบอลจังหวะนี้แล้วใครจะได้ล่ะครับ ซามูเอลเอโต้ แนวรุกดีกว่าแนวรับครับแฮตทริกครับเขารู้ว่าจะยิงประตูยังไงครับน่าจะทำอะไรกับเขาได้บ้างครับ
โอ้โหถือว่าปิดสกอร์ได้เฉียบขาดเอามากๆเลยครับ
เหมือนซ้อมเกมรุกเลยนะครับหกต่อศูนย์ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นครับ ออสการ์เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ สกัดโดยแม็กซ์เวลล์ ต้องระวังมากครับในการครองบอลครับพวกเขาเสียบอลอีกแล้วครับ เตียโกซิลวา ซานดิเอโกเบร์นาบิวนะครับสนามของทีมเรอัลมาดริดนะครับ ก็เป็นสนามที่สุดยอดมากๆเลยนะครับทุก คนก็อยากมาเล่นที่
Members of the thirteen squad will be in the
นี่ครับ
เหตุผลที่ทุกคนอยากมา
club shop on Monday signing autographs.
เล่นที่นี่เป็นเพราะว่ามีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากครับ
ลอยส์ มันเป็นโอกาสครับ พุ่งเข้าไปบล็อกครับบล็อกได้ดีครับ คริสเตียโนโรนัลโดเตียโกซิวา เกมรุกกำลังไหลลื่นเลยทีเดียวครับแต่ว่าโดนตัดบอลเอาไว้ฉลาดมากครับจังหวะนี้ตอนนี้เวลาอยู่ข้างเดียวกันกับทีมที่นำนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาทำได้ดีเหลือเกินครับตั้งแต่ต้นจนจะจบเกมอยู่แล้วครับ แย่งบอลจังหวะนี้ได้ดีครับแล้วก็ทำให้ทีมของเขานั้นครองบอล กาเรตเบล เวนรูนี่คริสเตียโนโรนัลโด เบล เอสเซียงมาโกลอยส์ เนมา สวยครับจังหวะนี้ เล่นกับบอลด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมครับ เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมมากเอสเซียง ไม่ต้องมีข้อ
Ladies and gentlemen, for your own safety and security facilities.
สงสัยตั้งแต่เริ่มเกมแล้วนะครับว่าจะจบยังไงนะ